จริงหรือไม่กินไข่ที่ต้มนานจนไข่แดงเป็นสีเทาอมเขียว เสี่ยงเป็นมะเร็ง ก็ส่งต่อกันมาอยู่บ่อยๆนะครับในกรณีที่บอกว่าการรับประทานไข่ที่ต้มนานๆจนบริเวณไข่แดงเป็นสีเทาอมเขียว จะทำให้เป็นมะเร็งได้ เรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ตรวจสอบแล้วนะครับ สรุปประเด็นได้ว่าไม่เป็นความจริงนะครับ เนื่องจากสีของไข่แดงที่เปลี่ยนไปนั้นเป็นเพียงกระบวนการทางเคมีตามธรรมชาติเท่านั้น ไม่ได้เป็นสารอันตรายแต่อย่างใดครับ โดยโปรตีนในไข่ขาวมีธาตุซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบ และจะเปลี่ยนแปลงไปตามความร้อน จนเกิดสารที่ชื่อว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ และหากต้มเป็นเวลานานๆ จะทำให้ไฮโดรเจนซัลไฟด์นี้ไปทำปฏิกิริยากับธาตุเหล็กในไข่แดง เกิดเฟอรัสซัลไฟด์ขึ้น ซึ่งเป็นสารสีเขียวที่ไม่ใช่สารอันตราย หรือสารก่อมะเร็งครับ ส่วนวิธีการหลีกเลี่ยงให้เกิดสารสีนี้นะครับ คืออย่าต้มไข่นานเกินไป และให้ไปแช่น้ำเย็นทันที ก็จะหยุดการเกิดปฏิกิริยานี้ได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การรับประทานไข่แบบสุกๆดิบๆ นอกจากจะย่อยยากแล้วนะครับ ยังอาจได้รับเชื้อโรคทางระบบทางเดินอาหารได้ หรือเชื้อไข้หวัดนกได้ด้วยนะครับ ดังนั้นควรล้างทำความสะอาดก่อนนำไปปรุงอาหาร และปรุงไข่ให้สุกก่อนรับประทาน จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ สรุปแล้วนะครับ ข้อมูลที่ว่ากินไข่ที่ต้มนานจนไข่แดงเป็นสีเทาอมเขียว เสี่ยงเป็นมะเร็งนั้น ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ